โอเคครับ สวัสดีครับ ก็นะครับวันนี้จะมาแนะนำตัวนี้นะครับ เป็น Lenovo Tab P สิบเอ็ด Plus นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นเหมือนโน้ตบุ๊กกระดาษกระทัดรัดเลยนะครับผม นี่ จอทัชสกรีนลื่นเป็นจอ สอง เค นะครับ สามารถทำงานก็คือ trackpad นี่คือใช้งานได้ปกติเลย จะดู YouTube ด้วยตัวนี้เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู ก็สามารถพกไปข้างนอกได้สะดวกนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เป็นลำโพงสี่ตัวนะครับ ดูเต็มจอดูอะไรได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัย
โอเค ประมาณนี้ก่อน ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเสียงนะครับ ตัวเครื่อง ให้ดูสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นขนาด Ram สี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ เป็นขนาด Ram สี่ Rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซี พี ยู ก็เป็นของ MediaTek นะครับ นี่จอเป็นจอ สอง เค นะครับ ความละเอียด สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย กล้องหน้ากล้องหลังมีหมดนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดู ตัวนี้จะมีปากกาให้ด้วยนะครับ เป็นปากกา Gen สอง นะครับ ตัวนี้นะ ให้ดูชัดเห็นไหมครับ นี่นะครับปากกา มีปากกา มีอะไรให้ครบนะครับ ตัวนี้นะ มีกล่องนะครับ อยากให้ดูรอบๆเครื่องก่อนละกัน ดูใกล้ๆ ตัวนี้ที่จอจะมีรอยขนรอยขีดข่วนหน่อยนะครับ แต่ว่าในกล้องมันจะมองไม่เห็นนะ ผมพยายามเข้าแสงให้ดู จะมีแถวๆนี้ครับ ประมาณนี้นิดนึง ส่วนคีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ ประมาณนี้เลย ดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับ นี่สภาพเครื่องรวมๆสวยนะครับ รอบๆเครื่องสวยเลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตามขอบเครื่องนะครับ มีลำโพงสองตัว ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ มีช่องใส่ซิมอยู่นะครับ ที่ชาร์จเป็นแบบ Type C แล้วนะครับ กล้องหลังนะครับ ตัวนี้นะ เคสสามารถแกะออกได้นะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ประกันเหลือถึงเดือนกันยานะครับ ก็ถ่ายคลิปให้ดูประมาณนี้ครับ ตัวนี้ มีเครื่องมีปากกาแล้วก็มีกล่องนะครับ Lenovo Tab P สิบเอ็ด Plus มีครบเซตพร้อมใช้งานครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ จะทิ้งไลน์ไว้ให้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับตัวนี้นะครับ